สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมในเฮาส์นะคะว่าตอนนี้ วันนี้วันที่วันที่สิบสี่นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ อากาศอุ่นขึ้นมากเลยอาทิตย์เนี้ย อุ่นอุ่นกว่าทุกปีเลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย วันนี้กลางวันนะคะ เขตคันโตของญี่ปุ่น วันนี้แตะที่ สิบแปด องศานะ กลางวัน แต่กลางคืนก็ ศูนย์ องศา สอง องศาอะไรอย่างเงี้ย มาดูต้นกล้าเราดีกว่า ว่าอะไรงอกบ้างแล้ว แถวแถวนี้จะเป็นต้นกล้ารุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกที่เพาะตอน อ่าต้นเดือนกุมภา ต้นเดือนกุมภาปลายมกรากุมภานะคะ เริ่มงอกกันแล้ว เพาะประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ รุ่นนี้จะได้อายุประมาณ ยี่สิบ วันแล้ว มาดูอะไรงอกมั่ง พริกค่ะ พริกงอกแล้ว พริกนะคะ งอกแล้วพริก อันนี้ต้นกล้าพริกนะคะ อันนี้แยกแล้วค่ะ อันนี้แยกแล้ว ต้นกล้าพริก พริก super hot นะคะ อันนี้ แล้วก็อันนี้พริกหนุ่มขาว พริกหนุ่มขาวกำลังงอก อันนี้ก็เป็นพริก super hot เหมือนกันค่ะ ก็งอกแล้ว โหระพาค่ะ โหระพางอกดีมากเลย อันนี้ อันนี้เป็นกะเพราเขียว กะเพราเขียว ตรงนี้จะเป็นมะเขือ มะเขือเปราะเจ้าพระยา มะเขือเปราะต่างๆ คางกบ รักบี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงก็งอกแล้ว ตำลึงค่ะ ตำลึงใบแท้เริ่มมาแล้ว ตำลึง เล็กๆเริ่มมาแล้ว อันนี้แมงลักค่ะ แมงลัก แล้วก็พริกหยวกขาว ลูกใหญ่ พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนก็งามอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นมะระ มะระธรรมดา แล้วก็มะระจีน อันนี้จะเป็น ต้นกล้าจากปีที่แล้วนะคะ อันนี้ตอนหิมะตก อะไรนะชะพลูช้ำช้ำใบมันแต่ก้านเขายังเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ อันนี้ที่ปลูกลงดิน ที่ปลูกลงดินไม่น็อกนะ สวยมากเลยอะสวยมากเลย อันนี้จะเป็น กิ่งชำมะนาวนะคะ จากต้นนู้นนะคะ ต้นแม่เขาอยู่ตรงนู้นอะออกออกลูกออกดอกแล้ว อันนี้จะเป็นกิ่งชำของเขามะนาวนะคะ มะนาว อันนี้น็อกน็อกอากาศไปมะเขือพวง น็อกเพราะว่า ไม่อยู่บ้านแล้วก็ปิดเฮาไว้มันอบอ้าวเกินเขาก็เลยน็อก น็อกแต่ว่า ก็เริ่มฟื้นมาบ้างแล้วนะคะเริ่มมีตามาอากาศอุ่นๆเดี๋ยวลุ้นดูว่าจะรอดกี่ต้นนะคะมะเขือพวงอันที่น็อกเนี่ย มะเขือพวง ข้างในจะเป็น ชะอมนะคะเดี๋ยวก็แตกตาขึ้นมาใหม่ชะอม อันนี้กิ่งชำต้นหม่อนนะคะต้นหม่อนปีที่แล้วที่ดกๆอันเนี้ย ต้นหม่อนมาเบอรี่ของเราแล้วก็กระถิน ข้างในก็จะมีต้นมะกรูดชำเล็กๆอยู่ไม่กี่ต้น อันนี้จะเป็นขจรขจร แล้วก็ฝรั่งชำกิตอนกิ่งไว้นะคะลุ้นออกรากนะคะสำหรับคนที่จองนะคะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวกับมะกรูดเหมือนเดิม จ้ะมาดูฝั่งนี้มั่ง อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเคลที่ปลูกไว้กิน กินได้ตลอดเลยเคลแล้วก็มี มีผักแพ้วเอาไว้กินหน้าหนาว พอได้ใส่ลาบอยู่นะคะเอานี้เอาไว้ในเฮาส์ ข้างนอกก็มีแต่มันจะมันจะเหี่ยวแล้วก็แห้งอะค่ะ อันอันนี้ก็จะได้กินเรื่อยๆนี่ก็มะเขือพวง มะเขือพวง แล้วก็ชีฝรั่ง ตรงนี้จะเป็นชีฝรั่งชีฝรั่งมีเชื้อราขึ้นตายไปบ้างนะคะชีฝรั่ง อันเนี้ย ชะพลูอันนี้รากลงดินแล้วอ่ะอายุสองปีแล้วอันนี้ทนแล้วนะคะทนหนาวแล้ว แล้วตรงนี้ก็มีพริกเหลืองอันนี้เป็น อันนี้เพาะแตงไทยค่ะยังไม่งอก อันนี้ก็เป็นกิ่งชำมะนาวอีกนั่นแหละ นะอันนี้มะกรูด เราจะออกรากให้เราไหมแตกกิ่งมาเยอะอยู่นะ กำลังแตกตาใบมาใหม่ นะ อันนี้มะนาวเรา อันนี้จะเป็นเพาะรุ่นสองนะคะอันนี้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ บางอันก็งอกแล้วบอันนี้แช่เม็ดก่อนมาเพาะนะ แช่เม็ดแล้วก็บ่มไว้สองสามวันแล้วก็เอามาเพาะบางอย่างก็แช่เม็ดหนึ่งคืนแล้วเอามาเพาะเลยบางอย่างก็ แช่แล้วก็บ่มไว้สองสามวันเพราะว่าบางทีไม่มีเวลามาเพาะก็จะห่อห่อบ่มไว้ก่อนอันนี้ก็จะมีแคแคก็เริ่มงอกแล้วค่ะแค แคขาวแคแดง แล้วก็มีกระถินมีถั่วพู มีบวบ มีมะละกอ มีพริกหยวก อันนี้ก็เป็น มะรุมกำลังงอกกับถั่วพูแล้วก็ ชมจันทร์แล้วก็บวบเหลี่ยม อันนี้ก็เป็นมะระขี้นก อันนี้บวบหอมยังไม่งอก อันนี้ก็ฟักทองไฮ มะระขี้นกอีก ถั่วพูสีม่วง ฟักแฟง อันนี้พริก พริกฮอตอีกนะคะ พริก พริก อันนี้ก็เป็นยี่หร่ายังไม่งอก กะเพราเขียว กะเพราแดง โหระพา โหระพางอกแล้ว งอกแล้ว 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 ไวมากเลย อาทิตย์เดียวงอกแล้ว เหลือกะเพรา เดี๋ยวกะเพราก็น่าจะงอกนะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะ อันนี้เป็นชีฝรั่ง อันนี้เป็นมะเขือม่วง อันนี้เป็นฝรั่งกิมจู อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้ถั่วลันเตา เพาะไปซ่อมนะคะ อันนี้ชีฝรั่งเริ่มงอกแล้ว อันนี้ตำลึงรุ่นสอง ค่ะ ในเฮาส์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตอนเนี้ย ช่วงนี้อากาศอุ่นๆ น่าจะเริ่มงอกกันดีนะคะ อาทิตย์เนี้ย อืม แต่ว่ากลางคืนหนาวนะคะ ยังต้องคลุม คลุมพลาสติกกับผ้าให้เขาเหมือนเดิม เพราะว่ามันกลางวันมันร้อนมาก กลางคืนมันหนาวจัด มันเหวี่ยงเยอะอะ น็อกได้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องคอยเปิดปิดเฮาส์และคอยดูแล ช่วงต้นกล้าเล็กๆเนี้ยระวังมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ